สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะมาชมเช้าวันที่ยี่สิบห้าครับ เกสรตัวผู้มีนิดเดียวนะครับ ช่อดอกตัวแม่กับประมาณนี้แหละครับ บ่ใหญ่เป็นช่อดอกแรก ของ ต้นอินทผลัม ช่อน้อยๆ ฝนก็ลิ่นๆครับตอนเช้าๆนี่แหละครับช่อดอก บ่รู้จะติดหรือบ่นะครับเพราะว่าเกสร ตัวผู้มีนิดเดียว ฝนก็ลิ่นๆจังไดโอ้เช้านี้ นะครับก็บ่ผสมก็ เดี๋ยวดอกก็ จะบ่ สมบูรณ์อาจจะบ่ติดลูกนะครับ ดอกตัวผู้ก็จำกัด ดอกดินได้ ดอกตัวผู้ในสวนนะครับนิดเดียว ได้เกสรบ่หลาย ก็เลยจะมาผสม สำใดก็เอาเนาะเพื่อนๆนะครับส่วนสิติดบ่ติดก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับเมื่อเอาได้เกสรตัวผู้หรือว่า ผงแป้งเราเตรียมช่อดอกเรียบร้อยแล้วนะครับเอากระดาษ คลุมนะครับดอกดินก็เอา ผง หรือว่าละอองเกสร ตัวผู้ มาพ่นใส่นะครับดอกตัวเมีย ที่ดอกดินใส่นะครับภาชนะเป็นขวด นะครับพลาสติก ขวดเล็กๆนะครับดอก ตัวผู้ที่เคาะเอา ละอองเกสรแล้วเอามาใส่ขวด ได้ปริมาณช้อนชาหนึ่งนะครับดอกดินก็แบ่งครึ่งไว้ นะครับอีกครึ่งหนึ่งไว้ผสมรอบสองรอบแรกก็พ่นสำนีซะก่อนรู้สึกว่าจะมีฝนรินๆนะครับ ใส่ขวดเล็กๆก็เอามาพ่นใส่นะครับ บ่มีอุปกรณ์ นะครับคือดอกบ่ทันหลายดอกเดียวช่อเดียวเฮาก็เอา เท่าที่เฮามีนะครับวัสดุก็เอามา ดี ไอ วาย ใส่เอานะครับเป็นขวดพลาสติก เล็กๆนะครับเป็นขวดยา ทำความสะอาดเรียบร้อยเฮาก็ใส่ผง นะครับละอองเกสรตัวผู้ มาพ่นใส่นะครับ พ่นใส่แบบนี้แหละครับมื้ออื่นเช้าก็สิพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องก็คงสิเห็นนะครับละออง เกสรตัวผู้นะครับ เป็นละอองขาวๆนี่แหละครับก็พ่นใส่จังซี่แหละครับ ถึงจะบ่ได้หลายเฮาก็ต้องผสม
เกสรมีนิดเดียว ติดบ่ติดก็ต้องลองกันละครับ เดี๋ยวเอาถุงยางซุบไปก่อน ฝนตก ฝนก็ลิ้นใส่นะครับ นะครับก็ได้เอาถุงพลาสติกสวมไว้ เพราะว่าฝนลิ้นนะครับเช้าวันที่ ที่ยี่สิบห้าเดือนมกราคมนะครับ เป็นจันทร์แรก ของต้นอินทผลัม สามปีสามเดือน มาผสมเกสร ก็บ่รู้ว่าจะติดหรือบ่ ดอกดินก็บ่เคยผสมบ่เคยเฮ็ดบ่มีประสบการณ์ แต่ก็อยาก มีอินทผลัมไว้ในสวนนะครับเมื่อมีดอกเฮาก็ต้อง ผสมแล้วครับ ได้ดอกตัวผู้อยู่ในสวน ดอกหนึ่งเล็กๆก็เลยเอามาตัดผสม ดอกดินแช่ตู้เย็นไว้สามมื้อนะครับกลัวดอกตัวเมียจะแย้มนะครับหรือว่าแตก เรียบร้อยแล้วครับเอาถุงพลาสติก สวมไว้ซะก่อนนะครับก่อน ที่ฝนจะตกแห้ง นะครับดอกดินผสม ละอองเกสรของตัวผู้เรียบร้อยแล้วขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาให้กำลังใจสุผู้สุคนพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ